ผมมีความเชื่อเรื่องหนึ่ง แล้วผมจะมีความลับหนึ่งมาบอกทุกคน เพราะว่าคนที่บอกมาตอนนี้เขาอยู่ในเรือนจำ ผมเคยโกรธผมเคยโมโห ทั้งแอนนา ฮิปโปและพุดเดิ้ล ในวันที่ออกมา บอกว่า โมเนี่ย สภาพเหมือนนอนหลับแต่พอผ่านมาอีกประมาณไม่ถึง2 สัปดาห์บอกว่าโมเนี่ยสภาพเป็นอีกแบบหนึ่ง ผมรู้สึกโกรธมันมากนะโกรธพวกมันมากเลย คือในใจคิดในใจว่าเฮ้ยทำไม มึงเป็นเพื่อนกันภาษาอะไรวะ มึงไม่คิดจะปกป้องเพื่อนมึงเลยเหรอ มึงก็รู้อะแบงค์หวัดดีลูกมึงก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่าความเป็นจริงมันคืออะไร และสุดท้าย แอนนามาเฉลย แล้วก็ มาสารภาพกับพวกเราเองว่า พวกหนูโดนขู่ฆ่าค่ะ พวกหนูไม่กล้าค่ะ ผมพูดได้นะ เพราะมันคือเรื่องจริงเขาไม่ควรพูดกับผมกับหมอ แม่สิตังไอ้แป้งแสบ เพราะตอนนี้เขาอยู่ในเรือนจำ นะ ไม่ใช่ครับ กลุ่มแอนนากับเพื่อนโดนขู่ นะครับ ส่วนแม่เนี่ย วันนั้น ถ้าผมตั้งข้อสังเกตว่าแม่เชื่อฮิปโป ผมว่าน้องไม่ตาย มีการปล่อยข่าวว่าน้องเนี่ยว่ายน้ำแล้วไปขึ้นอยู่ตรงพระราม 5คำถาม จาก สะพานพระราม 7เลยมานิดนึง ตกเรือตรงโป๊ะ พิบูลสงคราม แตงโมจะต้องเป็นนักไตรกีฬานะ ถึงจะว่ายน้ำแล้วมาขึ้นตรงสะพานพระราม 5ได้ ไกลมากนะพี่ อยู่ตรง วัดปากน้ำอ่ะ อยู่ซอยสตรีนนท์ไหนคิดดูว่า ต้องมาขึ้นแล้วไปว่ายขึ้นตรงสะพานพระราม 5ได้นี่ไม่ธรรมดานะผมจะบอกให้นะ ฉะนั้นคือ ผมก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่มีความเชื่อเลยว่าน้องตกเรือ นะ EP นี้จะเข้มข้นขึ้นนิดนึงนะ เข้มข้นเพราะอะไรวะ เพราะทุกคนน่ารักมาก ฟังกันอย่างมีความสุขไม่มีใครเคาะหน้าจอ กูก็พูดไปเหอะ ไม่มีใครเคาะหน้าจออะไรให้กูเลย ไม่มีการขยับเขยื้อนของหัวใจ ฟังกันมีความสุขฟังกันเพลิน นี่ไงมันต้องอย่างนี้ไง มันต้องไทยแลนด์อย่างนี้แหละ พอด่าเสร็จเคาะกันใหญ่เลย อ๋อตั้งใจฟังใช่ไหม นะ มันมีนิทานเรื่องหนึ่ง มันเป็นนิทานที่ ค่อนข้างที่จะเป็นนิทานที่ดูแล้วน่ากลัว มันมีคนกลุ่มหนึ่ง ได้พา ผู้หญิงคนหนึ่ง ไปในที่ที่หนึ่ง ซึ่งมีบุคคลบางบุคคล รอผู้หญิงคนนี้อยู่ แต่พอรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ โดนหลอกมา คนที่รออยู่ เขาจึงกลับ นะ แต่ผมไม่ได้บอกนะ ว่าคนที่รออยู่เขาเป็นใคร แต่จงจำไว้ว่า อย่างที่พี่อัจฉริยะบอก ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้างบนเลยข้างล่างเลยไม่เกี่ยวเลย นะ คนที่รออยู่ คลับคล้ายคลับคลาว่า แม่จะบอกดีไหมเนี่ย เฮ้ย เอาเป็นว่า นิทานเรื่องนี้ มันเจ็บปวดและทรมาน ตรงที่ ถ้าผู้หญิงคนนี้ เขารอดมาได้ คนบนเรือก็ไม่รอด คนที่พาเขาไปก็ไม่รอด เพราะเขาตั้งใจ ที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด นะ มีการเปลี่ยนสถานที่ ในการพาผู้หญิงคนนี้ การเปลี่ยนสถานที่เกิดจากอะไร การเปลี่ยนสถานที่เกิดจากการที่ ผู้หญิงคนนี้ร้องและโวยวาย สถานที่นี้ เคยเป็นร้านอาหารริมน้ำ มีตู้เย็น ซึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ นะ ติดตาม EP ที่ 4 พรุ่งนี้ ทำไมต้องมีตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ที่เป็นตู้แอร์ ติดตาม นะ นกมาแล้วเห็นไหมเสียงนกมาแล้วเป็นเรื่องปกติต้องหยุดถ้านกมาแล้วต้องหยุดก่อนนะเดี๋ยวติดตาม EP 4 พรุ่งนี้ ค่อยๆไปค่อยๆนวดค่อยๆนวด นะ ผมจะพยายามบอก ไล่เรียงเรื่องราว ให้ ทุกคนติดตามต่อพรุ่งนี้ เราจะอยู่ด้วยกันทุกวันกับทุกๆ EP ร้านที่ปิดใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่จรัญ92 งงละเซ ร้านริมน้ำมีเยอะแยะ บ้านฉันก็ร้านริมน้ำนี่ไง จริงๆอ่ะมันคือบ้านฉันเอง มันคือจริงๆมันคือบ้านฉันเอง นี่ก็ร้านริมน้ำไงเห็นไหม ผมไม่รู้จะฟังใครนะ เรื่องราวข้อมูลอ่ะมันมีเยอะแยะ เรื่องราวข้อมูลมันมีเยอะแยะ นะ ผมจะพยายามจะไล่เรียงให้มัน เข้าใจง่ายที่สุด มีคนตั้งคำถามครับว่าทำไมถึงรื้อฟื้นคดี ผมว่าส่วนหนึ่งนะพี่ อะไรวะเนี่ย พี่สยามทิพย์ ผมว่าแม่งเฮี้ยนว่ะ ผมเชื่อเรื่องนี้นะผมว่าไอ้แตงโมนี่มันเฮี้ยนว่ะ จริงๆไม่รู้นะ เวลาเรา เนี่ย เอาข้าวเอาขนมเอาน้ำให้ทุกวันก็บอกมันทุกวันว่า ถ้าเกิด มันจะต้องเงียบก็เงียบนะแต่เกิดมันจะไม่เงียบแกก็ ส่งสัญญาณมาหน่อย นี่เป็นรูปภาพครบ1 ปีในคดีแตงโมนะ นี่คือปริศนาเกี่ยวกับเรื่องของคดีที่อยู่ในภาพนี้ทั้งหมด อันเนี้ย มันเป็น กระดาษ จำได้ไหม วันที่น้องเสียเนี่ย มีคนส่ง กระดาษไปให้แม่แตงโม จำได้ไหม มีใครจำได้บ้าง ที่น้องเสียแล้วก็มีกระดาษไปสอดอยู่ใต้ ประตูห้องแม่แตงโมที่คอนโด จำได้ใช่ไหม นะ เขาเขียนไว้โดยละเอียดด้วยนะจริงๆแล้วอะซึ่งกระดาษใบนี้เราก็เห็นกันหมดแล้วล่ะนะ ฉะนั้น พอเรียบเรียงได้เขาเรียกพอเรียบเรียงได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และผมก็เชื่อว่าคนที่เป็นคนเขียนกระดาษนี้มัน ไม่ได้มีอยู่จริง เรียกว่างงว่าทำไม ปลดรหัสหน้าจอของน้องแตงโมเขาทำได้ยังไง ผมว่านะ ส่วนหนึ่งอะพี่ในการที่จะไขคดีหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดีมีความเชื่อว่า เขาน่าจะมีการติดต่อกับทาง ตัวของ Apple หรือเปล่าอันนี้ต้องคุยกันตรงๆนะ การสืบคดีการไขคดีเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจเนี่ยเขามีวิธีของเขานะ คนที่ เขาเป็นพวกโปรแกรมเมอร์เก่งๆมันทำได้นะเว้ยพี่รู้ว่าคนไทยอ่ะมันสามารถทำได้ถึงขนาดว่า มันเข้าไปแฮกเกอร์ ข้อมูล ของธนาคารต้องขออนุญาตพูดชื่อนะธนาคารกรุงเทพอ่ะ จริงๆไม่ได้ครับ Apple เขาคงไม่ยอมแน่นอนนะขณะ FBI ขอ Apple ID เหรอเขายังไม่ยอมมันต้องฟ้องศาลกันเลยนะ ผมว่าคนไทยแม่งเก่งนี่ ถ้ามันเข้าไปแฮ็ก ธนาคารกรุงเทพได้อะผมว่าการเปิดหน้าจอแตงโมคงไม่ยากอะนะ ยังไงนะคนเขียนไม่มีอยู่จริง มาเป็นเรื่องของอุปโลก ในคดีแตงโมเนี่ยผมจะบอกให้นะ มีการสับขาหลอกในช่วงแรกอะ ตลอด2 เดือนเต็มที่เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนมีทั้ง ของจริงและของปลอม มาสร้าง AI ให้สับสน พี่ต้าสวัสดีจ้ะ จริงๆไม่ได้ซับซ้อนหรอกมันมีข้อมูลปลอมกับข้อมูลจริง โยนกันไป โยนไปให้สับสน ข้อมูลจริงคือ รีบทำความสะอาดเรือทำไมอ่ะ ทำไมถึงรีบทำความสะอาดเรือ ทำไมต้องเอาเรือไปตากแดด ทำไมรีบมีสำนึก ไป โกนหัวบวช จะอยู่ใน EP พรุ่งนี้กับเรื่องนี้ จนแฟนผมกับผมอ้าวกูโดนตักเตือนเลยโดนเตือนเลย ช่วงนั้นทะเลาะกันนะ สงสัยอยู่เหมือนกันนะต้องรีบนะ เห็นไหมทำไมต้องไปที่สะพานพระราม 5ไม่ไปสะพานพระราม 5ได้ยังไงคะ กองทัพนักข่าวไปอยู่ที่ โป๊ะ นะตรงวิบูลย์สงคราม 1อ่ะเป็นร้อย ต้องไปพระราม 5ถูกแล้ว มีทุกจุด พรุ่งนี้เราคุย EP 4เกี่ยวกับเรื่องของข้อสงสัยของตัวคดีนี้ไหม กองพิสูจน์หลักฐานมาเจอเส้นผม วันที่4เลยนะ4วันเลยนะถึงมาเจอเส้นผม ทำงานได้รัดกุมมาก คนที่ จะพาไปบวชใครคือใครก็มี2คนที่ไปบวช ก็คือคุณปอคุณโรเบิร์ต โดยคนที่ทำพิธีให้คือพระอาจารย์ที่อยู่ที่สมุทรสาครใช่ไหม เฮีย ไม่พูดต่อแล้ว <laughs> แม่มึงร้องสักขนาดนี้อ้าวหยุดเลย หยุดเลย หยุดเลยกูงงที่เบงเลย กู เป็นแบบนี้แหละเป็นแบบนี้แหละ นะ ผมทำให้แล้วนะหลายๆคนหาว่าผมไม่ยอมพูดถึงเรื่องคดีแตงโมผมทำให้แล้วนะ ผมบอกแล้วครับว่า ผมถามว่ามันไม่มีคนไหนหรอกที่อยู่ดีเอารูปคนตายเข้าบ้านนะเว้ย ผมถามว่าการเอารูปคนตายเข้าบ้านเป็นเรื่องดีเหรอ ถ้าผมไม่มีจิตปรารถนาดีกับไอ้แตงโมเนี่ยไม่มีทางหรอก ผมทำตั้งแต่วันที่24 กุมภาพันธ์เมื่อ3 ปีที่แล้ว จนที่เนี่ย24เนี่ยครบ3 ปีอะ มีใครทำได้อย่างผมเหรอ เอาข้าวเอาขนมเอาน้ำ จุดธูปให้มันทุกวันน่ะ โอ้ย ผมไม่พูดแล้ว เชื่อบางแจ็คไหมไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อ ความยุติธรรมจะมีจริงไหม พญาไสลุง จำชื่อนี้ไว้พญาไสลุง วันหนึ่งเมื่อถึงเวลา นะผมจะ ออกมาเฉลย ท็อปนิววันนี้อาจารย์เบียร์กับปู่มหามุนีดุเดือดมาก นะ เมื่อถึง จุดผมจะมาเฉลย นะ ไอ้ปู่อะ นกร้องทัก เหมือนเตือน มันก็เป็นห่วงทุกคนที่ทำคดีแหละ เจ๊กำไรวันนี้ เราก็ ทำได้ในพื้นฐานที่สามารถที่จะพูดได้ในบางเรื่อง มันอาจจะจริงหรือไม่จริงอันนี้เราก็บอกไม่ได้ นะ แต่เป็นคดีตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างจริงๆนะเดี๋ยวจะบอกให้ แล้วแฟนแตงโม หายไปไหนคะกูจะไปรู้ได้ไงอีเจเท็ดดี้